สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเสากลมนะครับ ก็จะมีไม้เต็งไม้แดงไม้มะค่าแต้นะครับตอนนี้ ก็จะมีขนาดตั้งแต่5x5 ถึง 9x9 นะครับต้นนี้นะครับก็เป็นขนาด 5x5 นิ้วนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็น 6x6 นิ้วนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็น 6x6 นิ้วนะครับส่วน 7x7 นิ้วก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่1.50 เมตร 2 เมตรนะครับ ถัดมานะครับก็จะมีขนาดตั้งแต่ 5x5 ถึง 8x8 เช่นกันนะครับ ส่วนความยาวตรงนี้นะครับก็จะเป็น2เมตร2เมตร50นะครับ ก็ถัดมาอีกก็จะเป็น3เมตรแล้วก็3เมตร50นะครับผม ส่วนด้านหลังตรงนู้นนะครับจะเป็น4เมตรถึง6เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นเสายาวนะครับ ก็จะมีตั้งแต่4เมตรถึง6เมตรนะครับ ขนาดก็จะมี 5x5 6x6 จนถึง 9x9 นะครับ ก็ต้นนี้ก็ 7x7 นะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 9x9 นะครับ 9x9 นิ้วนะครับ จะมีไม้แดงไม้เต็งไม้มะค่าแต้นะครับความยาว4เมตรถึง6เมตรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ จะเป็น 5x5 นะครับขนาด 5x5 นิ้วครับ ด้านข้างก็จะเป็น 6x6 นิ้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น 7x7 นิ้วนะครับ อันนี้ส่วนความยาวก็ จะมีตั้งแต่3เมตรนะครับ3เมตร50นะครับ ก็4เมตร4เมตร50ทางด้านข้างนะครับจะเป็นเสากลมนะครับก็ขนาดก็จะอยู่ที่ ประมาณ 6x6 นะครับ 6x6 นิ้วถึง 8x8 นิ้วนะครับ ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.92 เมตรครับ